ฉันรู้สึกสับสนเหลือเกินนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่รู้จะทำยังไงดี สับสนไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูประโยคนี้กันค่ะ นั่นก็คือฉันสับสนนะคะ สับสนเป็นความรู้สึกนะคะ เราจะใช้ตัวที่มีชื่อว่า Ich bin ตรงนี้เขียนติดกันนะคะ เพราะว่าหน้าจอมันสั้นนะคะ ก็เลยต้องเอาลงมาข้างล่างเนาะ durcheinander Ich bin durcheinander ก็คือฉันรู้สึกสับสนมากๆเลยนะคะ ใช้กับ ich bin นะคะ แล้วก็ durcheinander เป็นคำที่แบบ สับสนหมายความว่าไม่รู้จะไปทางไหนนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น durcheinander ไม่รู้จะบอกยังไง ถ้าเกิดได้ยินคำนี้นะคะ ก็คือมันเหมือนกับ มีเส้น ลวด <laughs> ลวดแล้วกันเนาะ ที่แบบ ไม่รู้จะแก้ยังไงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้กับ ich bin du bist er ist sie ist เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นคำไหนที่มัน ส่วนมากแล้วเนาะคำไหนที่เป็น adjective นะคะ มันจะใช้กับตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็นระดับสูงขึ้นไปก็จะมีich werde กับ ich bleibe นั่นเอง แต่ตรงนี้เราใช้ ich bin ค่ะ Ich bin durcheinander ก็คือฉันสับสนจังเลย